สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลื่อยยนต์ยี่ห้อ Kanto นะครับ รุ่น KTCS 2000E นะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาอยู่ที่ 1,700 นะครับ รวมส่งอีกก็เกือบ 2,000 นะครับ ตัวนี้เป็น เลื่อยบาร์ขนาด 11.5 นิ้วนะครับ ถ้าบาร์ที่ใหญ่กว่านี้เราต้องขออนุญาตนะครับ โอเคเรามาแกะดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีแกลลอนเพื่อผสมเบนซินกับน้ำมันออโต้ลูปนะครับ โดยสัดส่วนที่ผสมเนี่ยที่ 15 ส่วนต่อ 1 ส่วนนะครับ ก็คือเบนซินมันก็จะประมาณนี่ถึงนี้แล้วก็ใส่ออโต้ลูป ให้ถึงระดับนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นบาร์นะครับ ตัวบาร์นี่นะครับ มีกล่องใส่มาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ตัวนี้เขารับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะครับ ได้โซ่มา 3 เส้นนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องมือพวกประแจนะครับ มีไขควง แล้วก็มีตัวฝนฟันเลื่อยให้มันคมๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวเลื่อยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 6 กิโลนะครับ ความเร็วรอบตัวนี้อยู่ที่ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับตัวเลื่อยก็ประมาณนี้นะครับ เริ่มไปนะครับ มีแว่นตาแถมมาด้วยนะครับทีนี้เราก็มาประกอบโซ่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอใส่ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้คือกันเวลาเราตัดไม้แล้วกันชนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวนี้ขันออกนะครับ เราก็ใส่ตัวกันชนเข้าไปเลยนะครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ เริ่มการใส่โซ่นะครับ แล้วก็ถอดน็อต2ตัวนี้ออกก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ดึง ตัวฝาครอบนี่ออกนะครับ เราก็ทำการใส่บาร์นะครับ บาร์นะเราดูตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ลูกศรว่าโซ่มันจะหมุนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะหมุนแบบนี้เราก็ใส่แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่เข้าไปนะครับ เวลาเราใส่โซ่เราก็ดูรูปนี้มันจะมีโซ่เป็นอย่างนี้ แล้วก็เลียนแบบตามนี้นะครับ ต้องเป็นด้านนี้นะ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ถ้ามันตึงเกินไปมันใส่ยังไม่ได้เราก็มาขันตรงนี้นะ ข้างในนี้นะครับ เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมี ไฟออกนิดนึง ไฟออกเสร็จแล้วก็ค่อยมา เอาโซ่ใส่เข้าไป ใส่โซ่ได้แล้ว ทีนี้เราก็ไปขันที่ตัวน็อตตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ขันให้โซ่มันตึงนะ ดูนะครับ ดูโซ่นะ โซ่ตึงละตึงพอประมาณนะ เสร็จแล้วเราก็หงายมันขึ้นมานะ แล้วเราก็ปิดฝาครอบนะครับ นี่ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป โอเค เราขันแค่ตึงๆมือก็พอนะครับไม่ต้องเพราะว่าโครงสร้างพวกนี้มันเป็นแค่พลาสติกนะครับ ไม่รู้ว่านานๆไปมันจะกรอหรือเปล่านะถ้าเราโยนนี่มันแตกแน่นอนนะครับพวกนี้ มันไม่ใช่เหล็กนะมันเป็นพลาสติกอย่างเดียวนะครับ ลำดับต่อไปเราก็มาเติมน้ำมันนะครับก็จะมาผสมน้ำมันกันนะครับแล้วก็เทน้ำมันเลยนะครับ เอาแค่นี้นะครับประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เติม น้ำมัน2ทีนะครับ เติมให้ถึงขีดข้างบนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็เขย่านะครับเขย่าให้มันคนกันนะ แล้วเราก็มาเติมเข้าไปในถังน้ำมันนะครับนี่นะนี่คือถังน้ำมันผสมออโต้ลูปนะครับส่วนนี้น้ำมันโซ่นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ล้นอย่างหนักเลย แล้วก็ปิดฝานะครับ น้ำมันเนี่ยเติมได้ เต็มถังแค่300มิลลิลิตรนะครับครึ่งหนึ่งของขวดนี้นะครับมันก็เลยล้นลงพื้นนะครับเราก็มาเติมน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันลอยโซ่นะเราก็ใช้น้ำมันเครื่องเก่าๆก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้น้ำมันเครื่องนี้นะครับมันสามารถใช้น้ำมันได้ตั้งแต่เบอร์15ถึงเบอร์40นะครับนี่นะ ดูตัวเลขนี้นะครับ นี่นะครับเราก็เติมเลยนะ เอาพอสมควรนะครับไม่ต้องเติมล้นเกินไปนะก็รอ แล้วปิดฝานะครับ ทีนี้เราก็ลองสตาร์ทดูนะครับ วิธีสตาร์ทนะครับอันดับแรกเราจะต้องล็อกโซ่ก่อนนะครับโซ่มันหมุนได้ก็ยังไม่ได้ล็อกนะกดไปข้างหน้านะครับกดตัวเบรก มันจะมีดังเสียงแป๊กจะล็อกโซ่ไว้ เสร็จแล้วเราก็มาปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ ปิดเครื่องก่อนปั๊มน้ำมันตรงนี้นะ แล้วก็เปิดน้ำมัน เปิดสวิตช์นิดนึง แล้วก็สตาร์ทไว้รอบนึงก่อน แล้วก็ ให้น้ำมันไหลเข้าไปแล้วเราก็ปิดโช้คกลับไปนะครับ กดโช้คปิดกลับไปแล้วก็ สตาร์ทอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้นะครับ เปิดแล้วเราก็ลองหมุนสักพักหนึ่งว่าน้ำมันเครื่องมันหล่อโซ่หรือยังครับ อันนี้คือน้ำมันเครื่องมันหล่อโซ่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตัดไม้ให้ทุกคนดูนะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็มารีวิวเลื่อยยนต์ Kanto ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ซื้อมาใหม่ๆ ก็ดูตามวิธีที่ผมรีวิวนี่นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ใครสนใจตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปที่คำอธิบาย หรือที่ตะกร้าที่แปะไว้นะครับ ก็ลิงก์ไปสั่งซื้อได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ